हे डोला रे डोला रे डोला रे डोला।
นามาสเต
Namaste ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กับแก๊งเดิมเลย วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจในประเทศ
ประเทศอะไรคะ
อะไรเอ่ยประเทศอะไรนะ
อะไรที่เจอไว้บนหัว
ประเทศอินเดีย
อินเดีย นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศอินเดียนะคะ เป็นประเทศที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อาหาร
หรือ
เทศกาล
นะคะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาไปให้รู้จักกับเทศกาลแล้วก็อาหารของอินเดียที่ขึ้นชื่อแล้วก็น่าสนใจมากๆนั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
ไปเล
เอ
ย
ย ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มกันในส่วนของเทศกาลก่อนหรือว่าเทศกาลไหนนะคะ ที่พวกเราเนี่ยรู้สึกว่าสนใจที่อยากจะนำมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ทราบพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ก็เริ่มที่ชัยบอยกันเลย
เทศกาลของบอสนะครับ เทศกาลบอสคือยูกาดิมาจากภาษาสันสกฤตยูกาแปลว่า อายุ อาดิแปลว่าเริ่มต้น
อ่า
นั่นคือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวอินเดีย
อ๋อ
ในกาลกะนะครับ
กาลากะอืม
ใน <coughs> เทศกาลยูกาดิเนี่ยจะมีอาหาร นั่นคือมะม่วงในจาน มันจะมีแสดงถึง6รสชาติ
ค่ะ
ของเทศกาลนั่นคือรสเปรี้ยว ขมเผ็ด หวาน เค็ม ขออภัยมี5รสชาตินะครับ มีหวาน เค็ม
อ่า
เผ็ด เปรี้ยว และก็ขมนะครับ
อ่า
ซึ่งเปรี้ยวแทนจากมะขาม ขมแทนสะเดาหวานแทนน้ำตาลโตนด
สะเดา อ่า
ส่วน เค็ม แทนด้วยเกลือ และเผ็ดแทนด้วยพริกไทยครับ
ค่ะต่อไปนะคะ เป็นเทศกาลของแพรเองก็คือเทศกาลโฮลี่ค่ะ หรือว่าเราเรียกกันว่าเทศกาลสาดสีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลที่นิยมมากแบบ famous มากแบบโด่งดังมากในประเทศอินเดียค่ะ ก่อนวันถึงวันโฮลี่นะคะ ผู้คนเนี่ยมักจะพากันมาจุดกองไฟโฮลิกะค่ะ แล้วก็ร้องเพลงรอบขอบ กอง ขอไปค่ะร้องเพลงรอบกองไฟเลยนะคะอย่างสนุกสนานค่ะ พอถึงวันโฮลี่นะคะ ผู้คนเนี่ยก็จะพากันไปในที่โล่งแจ้งค่ะ แล้วก็เล่นสาดสีกันว่าจะเป็นสีแห้งหรือว่าสีเปียกก็แปะหน้ากันอย่างนี้ค่ะ
สีนี้
แล้วก็
แต่นี้เป็นสีแดง
ใช่ค่ะ ก็วันเทศกาลโฮลี่นะคะ ก็เป็นเทศกาลที่ top 10ในอินเดียเลยนะคะ ที่คนทั่วประเทศเนี่ยเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
แต่นี้ก็เคยเห็นเหมือนกันว่าเออมันเป็นแบบเขาชอบเล่นกันอะไรเงี้ยชอบเว
เออสีขาวหรือเปล่า
ลาพิมพ์คำว่าอินเดียก็จะขึ้นไง
อ๋อใช่เป็นเทศกาลที่ famous มากไง
ไอ้
เอ้ยบ้า
เกี่ยวกันด้วย ต่อมานะคะของวาเนี่ยก็เป็นเทศกาลชื่อว่าฉัตรบูชาค่ะ เป็นเทศกาลที่อุทิศนะคะ ให้แก่เทพเจ้าดวงอาทิตย์นั่นเองอ่ะเชื่อจะฟังเวอร์แต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ ทุกคน โดยที่ บอกไม่เลิก โดยที่เทศกาลนี้นะคะเขาจะจัดกันขึ้นเนี่ยทั้งหมด 4 วันนั่นเองค่ะ แล้วก็โดยสาวกที่นับถือนะคะเขาก็จะทำการอธิษฐานเนี่ยเพื่อขอบคุณที่เทพเจ้าเนี่ยให้ชีวิตแก่เขานะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งรวมถึงขอให้คนในครอบครัวเนี่ยมีสุขภาพที่ดีด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็หลายคนนะคะได้ไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาหรือแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของอินเดียด้วยเขาเนี่ยยังจะถือศีลอดกันนะคะ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่เทพเจ้าดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
อืม ถ้าถือศีลอดกันเราต้องมาถือศีลอดหรือเปล่าคะ
ไม่อดเลยไม่อดเลย
อ๋อ
หิวตลอดนั่นเองค่ะ
เอออยู่โอเค
เดี๋ยวพูดก่อนว่าเทศกาลนี้นะคะ เทศกาลบูชาดวงอาทิตย์เนี่ยเขาก็เพิ่งจัดไปเมื่อวันที่ 30 ตุลาของปีนี้นั่นเองนะคะ ที่พิหารนั่นเองค่ะ นะคะ แต่ก็เป็นเทศกาลที่รู้สึกว่า อันนี้รู้สึกว่าเป็นเทศกาลที่เขาเป็นเทศกาลฮิวใจนะเป็นเทศกาลแบบว่าที่พึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ประมาณนั้นมากกว่า
อ่าเออใช่ค่ะ <laughs>
เอาแล้วอะไร ใช่จริงวะเนี่ย
ใช่
ต่อมานะคะ ก็เป็นสิ่งที่พวกเราขาดไปแล้วก็จะเป็นอีกสองท่านนะคะ ที่จะมาพูดนั่นเองว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องอะไรเอ่ยที่เราขาดกันไม่ได้เลย
เรื่อง
อาหาร
อาหารถูกต้องค่ะ
อ่า
เดี๋ยวต่อมาก็จะเจอกับมอสกับแก้มนะคะอุ๊ย
แก่ เรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริง
อ่า
เกิดก่อนเลย คนนึงเกิด2คนนึงเกิด8อุ้ย
โอเคคนเด็กๆทุกคนอยู่นี่กันหมด
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเจอกับอีกสองท่านกันเลยนะคะ ท่าดา ก็อยู่กับคนแก่สองท่านที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้นนั่นเองนะคะ และสองคนนี้จะมาพูดเรื่องอะไรเอ่ย
ขนม
และอาหารค่ะ
ค่ะ
อุ้ยดูน่ากิน
มีใครเคยกินไหม
ก็ยังก็เนี่ยจะมาแบบว่าพูดให้ฟังว่ามันน่ากินยังไงเออ
อืมเพื่อจะได้ลองไปกินกัน
เอยอ่ะอยากฟังแก้มพูดก่อนว่าแก้มมีอะไรมาเสนอไหมวันนี้
ไปบ้างล่ะ อืมได้เลยค่ะก็มาเริ่มตัวที่ขนมตัวแรกนะคะก็คือขนมมันพัวค่ะมันพัวนะคะก็คือขนมหรือที่เรียกว่าแพนเค้กอินเดียนั่นเองค่ะไอตัวมันพัวเนี่ยทำมาจากแป้งข้าวเจ้าหนมข้นแล้วก็กระวานค่ะไอตัวมันพัวเนี่ยเป็นขนมนะคะที่แบบว่าเกิดขึ้นจากขนบธรรมเนียมของประเทศอินเดียค่ะที่แบบ
เริ่มที่แก้มเลย อืม
มีงานสังสรรค์ต่างๆอะค่ะแล้วก็ยังเป็นขนมที่ยอดฮิตนะมากเลยค่ะในช่วง เทศกาลโฮลี่ฤดูหนาวแล้วก็เดือนรอมฎอนค่ะม่อนรู้ไหมคะว่าแบบเดือนรอมฎอนคือเดือนอะไร
ถ้าให้มอสเดาจากชื่อคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับการถือศีลหรือเปล่าคะแก้ม
ถูกต้องค่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
ใช่เดือนรอมฎอนนะคะก็คือเทศกาลเดือนที่คนมุสลิมนะคะเป็นเดือนที่ถือศีลอดนั่นเองค่ะต่อกันที่ขนมมันพัวนะคะขนมมันพัวเนี่ยเป็นขนมประเภททอดนะคะหลังจากที่ทอดเขาแล้วเนี่ยจะต้องเอาเขาอะออกมาจุ่มน้ำเชื่อมนะคะเพื่อให้ความหวานค่ะก็คือเหมือนแพนเค้กหวานๆนะเนาะอืมใช่แล้วก็เมื่อก่อนนะคะไอตัวมันพัวเนี่ยจะทำจากแป้งข้าวบาเล่ค่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยแล้วก็ยังมีส่วนผสมที่ทำจากมะม่วงกล้วยบดแล้วก็สับปะรดนั่นเองค่ะ
ว้ วน่ากินนะ
ก็น่ากินน
อืม
มาเดี๋ยวมา
ะ
น่ากิน
ฟังของเขาดีกว่าไหมของเขาเนี่ยไม่ใช่ขนมแต่ว่าเป็นอาหารคาวซึ่ง
ได้เลยค่ะ
อ่า
อาหารคาวตอนเนี้ยชื่อว่าสโมซา
เอาไม่ใช่สโมสรเนาะ
อ่า วายไม่ใช่เราไม่ใช่สโมสรชิมิ
อื ม
อ่ะ
อืม
มันคือสโมซาสโมซาเนี่ยค่ะเป็นอาหารคาวที่มีรูปร่างขอโทษค่ะรูปร่างสามเหลี่ยมมี
อืม
อุ้ย
สีแบบทองสีน้ำตาลกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม
นะคะด้วย texture หรือว่าเนื้อสัมผัสที่มันกรุบกรอบและรสชาติที่มันหลากหลายเนี่ยตัวสโมซาก็เป็นอาหารที่แบบว่าขึ้นชื่อเรื่องลือลือชาในวงการอาหารอินเดีย
อื
ว้าว
โอ้ย
ม
สำหรับผู้ที่แบบมาเยี่ยมเยือนในประเทศอินเดียครั้งแรกต้องลองนะคะเป็นเขาเรียกว่า
อืม
อืม
เป็นเมนูแนะนำก็ว่าได้นะคะซึ่งไอตัวสโมซาเนี่ยก็ มีส่วนผสมที่หลากหลายนะคะตั้งแต่ผักจนถึงเนื้อนะคะยกตัวอย่างเช่น ถั่ว ลันทินมันฝรั่งค่ะมันฝรั่งอบเครื่องเทศถั่วลันเตาแล้วก็เนื้อบดนั่นเองค่ะซึ่งว่ากันว่านะคะเมนูสโมซ่าเนี่ยนะคะเป็นเมนูที่ได้มีการเดินทางนะคะผ่านแบบว่าเส้นทางอินเดียในเส้นทางการค้าเก่าหลากหลายนะคะในช่วงเอเชียกลางนะคะ
อืม
โดยปกติแล้วนะคะอาหาร ในตัวสโมซ่าเนี่ยค่ะก็จะเสิร์ฟแบบร้อนควบคู่กับหอมบด
อืม
โยเกิร์ตแล้วก็ที่สำคัญเครื่องปรุงรสของอินเดียค่ะที่ชื่อว่าชัตนี่ซึ่งชัตนี่นะคะเป็นเครื่องเทศของอินเดียที่ทำแบบว่า
โอ้ย
homemade นะคะทำที่บ้านแบบสดใหม่วันต่อวันเลยซึ่งอร่อยมากนะคะ
อืม อืม
ซึ่งส่วนผสมของตัวชัตนี่นะคะก็จะมีใบสะระแหน่นะคะผักชีแล้วก็มะขามนั่นเองค่ะแก้ม
แต่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะชื่อนี้
อืม
คือ
สโมซา
สโมซาเอ้ยแต่
อ๋อหรือว่าจะเล่นสโมสร
ชิมี
เออ
อืม
หยุดแต่อร่อยนะต้องลอง
อืมได้เลยค่ะไว้ไปอินเดียเดี๋ยวกันจะไปลองต้น
เลิศ
เอ้ย
ตำรับเลย
บุ๊กเลย
เออ book flight เลย
อืม
แล้วก็มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายดีกว่าขนมที่แกมเลือกมานั่นก็คือขนมกันติยานั่นเอง
โหดเกินนะดิ
อุ้ยชื่อเหมือน
ค่ะ
ชื่อคล้ายเลยอ่ะกะดิชา
แก้มเลยอ่ะ กันทิชา
เป็นผู้คิดคนออกไม่ใช
ไ
อ่า
่เออ
อ
เอาอีกเอาอีก
แล้วก็มาขนมกันติยานะคะก็เป็นขนมยอดฮิตประเภททอดของประเทศอินเดียเลยค่ะเขาเนี่ยค้นพบในภูมิภาคคุชราตของประเทศอินเดียนะคะ
อืม
แล้วเขาเนี่ยก็จะเป็นขนมที่มักจะเสิร์ฟพร้อมกับชาที่ทำจาก แป้งถั่วชิกพีหรือถั่วลูกไก่นั่นเองค่ะ
อ๋อชื่อน่า
อืม
แล้วก็ไอตัวขนมกันติยาเนี่ยจะไม่มี
รักอ่ะ
texture ที่ crunchy หรือกรอบเหมือนขนมอินเดียทั่วไปนะคะแต่เขาเนี่ยจะแบบนุ่มแล้วก็ฟูค่ะใช่นะแบบน่า eat เนาะ
อุ้ยน่ากิน
เหมือนหนูเลยเนาะ
เออ อืมใช่แล้วก็ไอตัว กันติยานะคะเขาก็จะแบบฮิตในช่วงเทศกาลดิวาลีนั่นเองค่ะ
อ่า อ๋อน่ากินนะแต่น่ากินมากชอบกินนิ่มมากเลย
อืมใช่แบบนุ่มฟูอะน่าจะละลายในปาก
ฟิวขนมปังไหม
เออน่าจะใช่ค่ะ
อ่ะก็อยากไปลองไงก็ถึงได้บอกไงเราก็ต้องจองตั๋ว
อืมก็ต้อง book
ก็บุ๊กไปเลย
เออต้องไปเลยก็นึกว่าเราคุยกันเรื่องอินเดียประเทศอินเดียเทศกาลอาหารทั้งทีเราก็ต้องไปมา
เลย ใช่ ไปพาหุรัต
ไปเอาอะไรก่อนได้ไหม
ไปฮูรัตก่อน
พาหุรัตก่อนได้ไหมคะเออ
เออเราต้องไปหากินอ่า
อืม
ก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีเนี่ยในประเทศอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเราก็จะมาเจอกันในตอนไหนดีอะ
ใน
รอคนคอมเมนต์มาแล้วกัน
อ่า
อ่ะอยากให้เรารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประเทศอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาใต้ล่างคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 5 คนด้วยนะคะ จะได้เจอกันไวๆถ้าแบบว่าอ้างนี้เลย่ถ้ายอดไลค์คลิปเนี้ยถึง10,000มาเลย
ใช
ว้า
มาเลยประเทศต่อไปอยากได้ประเทศอะไรบอกมาเลยค่ะ
ว สุด
ประเทศไทย
อืม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวฉัน โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ก็
พวกเราห้าคนก็พอสมควรแล้วเนาะ
พอสมควร โอเค
อ่า
ก็พวกเราก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นามัสเตค่ะทุกค
Namaste.
น บ๊ายบาย